สะดุ้งตื่นตีสามตอนเช้าทั้งที่ต้องตื่นตีห้าไปทำงานหาทางปรับยังไงดี พี่เอกเคยเป็นเหมือนกันช่วงที่เป็นเรื่องฮอร์โมนเยอะๆ คุณหมอจีนมักจะบอกพี่ว่าเวลาที่เราสะดุ้งตื่นบ่อยๆกลางคืนเนี่ยเป็นเพราะว่าเลือดเนี่ยมันส่งแบบติดขัดค่ะ มันส่งไปตัวตับตัวม้ามตัวไตของเราเนี่ยมันติดขัดหมดเลย ฉะนั้นช่วงเย็นให้ทานอาหารที่ไม่หนักเกินไปและไม่มันไม่มีไขมันเยอะ ไม่มีน้ำตาลเยอะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น แล้วก็ดื่มน้ำอุณหภูมิห้องแทนน้ำเย็นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยเวลาที่ตกใจตื่นบ่อยๆ คุณหมอจีนจะบอกว่าให้เพิ่มปริมาณการทานตัวเบญจาที่ช่วยดูแลเรื่องระบบไหลเวียนของเลือดมากขึ้นในช่วงเย็น ทานก่อนนอนเลยก็ได้ค่ะ ช่วยให้เลือดมันไหลเวียนได้ดีขึ้น หรือก่อนนอนจะทานชาที่มันผ่อนคลาย เช่นชาคาโมไมล์หรือชาดอกไม้ที่มันช่วยให้ system ของเรามัน calm ลงเนี่ยอีกตัวหนึ่งคาโมไมล์ขวดสีม่วงๆเนี่ยนะคะ มันก็จะช่วย calm nervous system ช่วยลดความร้อนของตับได้ดี ช่วยให้นอนหลับได้ยาวขึ้น ทานร่วมกับเบญจาก็ได้นะคะ ทาน หนึ่งถึงสอง เม็ดก็ได้ค่ะ จะช่วยได้มากเลยค่ะ